สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็บ่าย 2 3 จะ 3 โมงแล้วนะคะ บ่าย 3 โมงครึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชม ของวันที่ 11 ค่ะ วันนี้วันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์เพิ่งส่งมาให้ตอนบ่าย 2 โมงค่ะคุณผู้ชม บ่าย 2 โมงกว่า จินตนาเพิ่งกินข้าวเช้าเนาะค่ะ ก็เลยว่าเอาลงสุดท้ายก็ได้ดอกค่ะ ก็คือสิทันอยู่ดอกเนาะค่ะคุณผู้ชม เบิ่งทันอยู่ดอกเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาของอาจารย์ต้อย เอ้ย ของอาจารย์ยอดค่ะ ขออภัยค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เข้า เพิ่นให้มา 75 ค่ะคุณผู้ชม ผลออก 57 เนาะค่ะ เข้าโตกลับอยู่ค่ะ งวดนี้กะคงสิหมานสิปังอยู่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ อาจารย์ยอดก็บอกว่า โอ้ย แนวทางก็เข้าอยู่ นานๆ เข้าที แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันว่าตัวใดสิเข้าสิหลุดเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า ช่วงนี้นะคะ ค่าสมุดดินสอค่ะคุณผู้ชม คันผู้ใดหมานผู้ใดปังกะอยากซอยสมุดดินสอของอาจารย์ยอดกะติดต่อกับอาจารย์ยอดเด้อค่ะคุณผู้ชม เบอร์โทรของเพิ่น เดี๋ยวจินตนาจะลงให้ค่ะ จะลงเบอร์โทรของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ เบอร์อาจารย์ยอดอยู่ไสเนาะ เดี๋ยวจินตนาจะลงให้นะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ เบอร์โทรค่ะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาเพิ่นเข้าอันนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาของอาจารย์ยอดค่ะ งวดวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม วันปราบเซียน กอดข้อกันยังบ่พอค่ะ กอดคอกันยังไม่พอ เราก็ยังมาตัวจับคู่ให้เนาะค่ะ ตัวกอดข้อกันพันอันบน 5 ล่าง 7 เนาะค่ะ จับคู่ใส่กัน 75 ค่ะคุณผู้ชม ก็เลยมาเข้าตัวนี้เนาะค่ะ แล้วก็สามตัว <coughs> สามตัวไม่แตกค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาลงเบอร์โทรให้ก่อนเด้อค่ะคุณผู้ชม สำหรับผู้ที่อยากโทรหานะคะ 063 สงสารอาจารย์เพิ่นค่ะ จินตนาก็บ่ทันได้หมานบ่ปังบ่มีรายได้ค่ะคุณผู้ชม คันมีก็จักว่าสิซอยผู้ใดแน่ล่ะค่ะ หลายอาจารย์หลายเซียนเนาะค่ะเนาะ คุณผู้ชมก็ถ้าผู้ใดหมานกับของอาจารย์ยอดนะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ พอได้ซื้อข้าวสารเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็รับจ้างตัดอ้อยอยู่ค่ะ ก็น่าสงสารเพิ่นอยู่ค่ะ จินตนาก็บ่มีหยังให้เนาะ ก็ได้แนวทางเพิ่นมาลงนี่ล่ะค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวจะหันให้คุณผู้ชมเบิ่งดีๆก่อนนะคะเนาะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะคุณผู้ชม วันที่ 11 นี้ค่ะ อาจารย์ยอดเพิ่นสิปังคือเก่าบ่เนาะค่ะ ก็เบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ พูดถึงว่า แต่ว่าหลุดแล้วก็มีเข้าเหมือนอาจารย์ยอดนี่ล่ะค่ะ คือบ่ขีดเส้นใต้ เดี๋ยวให้เรียบร้อยก่อนค่ะคุณผู้ชม ฟ้าวอยู่ค่ะ เพราะว่าย้านบ่ทันเวลาเนาะค่ะเนาะ ย้านบ่ทันเวลา หาเทื่อคุณผู้ชมบ่มีเวลาเบิ่งค่ะ ช่วงลงนี่นะคะ ของอาจารย์ยอดหายไปไหนสิว่าเนาะค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นคือเข้าอยู่บัดสิว่าเนาะ กะจินตนาก็เลยว่าสิลงทันบ่ล่ะพ่อ เลยพาคาคุยกันกับพ่อเพิ่นอยู่ค่ะ คุยโทรศัพท์ บ่วางสายเป็นค่ะ ก็เลยบ่ได้ฟ้าวลงเนาะค่ะเนาะ ถามทุกข์สุขพ่อแล้วก็เว้าความเป็นมาของแนวทางค่ะ ก็คือเก่าคือเดิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์วันนี้วิ่ง 7 บน วิ่งล่าง 4 ค่ะ 7 บนวิ่งล่าง 4 แล้วก็จับคู่ค่ะ 14 77 70 เป็นตัวเน้นค่ะคุณผู้ชม 14 77 70 เป็นตัวเน้นค่ะ แล้วก็ตัวรองก็มี 68 58 ค่ะ 68 58 ตัวรองตัวเด่นกับเขาค่ะคุณผู้ชม เหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะ เข้าตัวรองนะคะ 57 ออก 57 ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มา 75 ก็เข้าตัวรองอยู่ค่ะ งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม งวด จินตนาว่ามื้อนี้ต้องมี 8 นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เถียงกับอาจารย์เพิ่นหรอกค่ะ เพราะว่าแนวทางบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ สูตรคำนวณบ่คือกัน วันนี้ค่ะคุณผู้ชม สามตัวก็มีสามหางด้วยกันค่ะ 814 377 แล้วก็ 568 สามหางค่ะ ส่วนสี่ตัวก็มีสองหางค่ะ ให้น้อยลงก็คือ 4814 แล้วก็ 4377 ค่ะ เดี๋ยวเบอร์โทรค่ะ คุณผู้ชม เบอร์โทรก็ 063 923 7651 ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ นะคะ วันนี้ขอให้หมานๆ ปังๆ นะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูแนวทางค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ แคปหน้าจอค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ ที่ให้แนวทางมาแบ่งปันคุณผู้ชมให้ได้เบิ่งกันทางช่องจินตนา Channel ค่ะ หวังว่าแนวทางคงจะพาคุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ กันเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ จากที่วันจันทร์หมานกันมาแน่แล้ว บางคนเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ ทั้งบนและล่างค่ะ เพิ่นก็เอาตัววิ่งตัวจับตัววินค่ะ ไปใส่กันเอาค่ะ คุณผู้ชม บางคนเพิ่นก็ไปตาม ความชอบของแต่คนแต่ละคนนะคะ นานาจิตตังนะคะเนาะ เอาค่ะ จินตนากะภาวนาให้ทุกคนนะคะ มื้อนี้จงหมานๆ ปังๆ ไปกับลาวพัฒนาของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ และก็ของทุกๆ เซียนทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ที่ให้มามื้อนี้นะคะ ขอให้หมานทุกคนนะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ที่ให้กำลังใจกับจินตนามาค่ะ เป็นประจำทุกงวด ทุกมื้อ ทุกรอบ จันทร์พุธศุกร์ก็คือลาวพัฒนาก็ให้กำลังใจมาเนาะค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยของเซียนเอ จินตนาจะลงให้ต่อจากคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม เอา ตอนนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ